สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Misguided Remastered นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือที่ผู้เล่นต้องตามหาเพื่อนสนิทที่หายไปอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมนี้กันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจากผู้พัฒนาทางอินโดนีเซียโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Survival Horror นะครับผมก็ตามหาในส่วนของตัวเพื่อนที่หายไปอะไรประมาณนี้นะก็เราจะได้รับบทเป็นนักเรียนนะครับคือเกมเนี้ยทางผู้พัฒนานะครับเขาทำการปรับปรุงตัวเกมใหม่นะครับจริงๆเกมเคยมีเวอร์ชันหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผม มีโทรศัพท์นะครับ เป็นแค่ setting นะครับ ปุ่มหยุดกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือ มีปุ่มที่สามารถทำการวิ่งได้เนาะเกมนี้ <coughs> โอ้ยเสียงเกมนี้จากผู้พัฒนาอินโดนีเซียนะครับผม เดี๋ยวลองเล่นกันดูน่าจะเป็นเกมที่บังคับเดินตามทางที่เขากำหนดไปเนาะ อันนี้น่าจะไปไม่ได้ หรือว่าไปได้ ไม่ได้นะครับติดก็คือล็อกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกข่าวต่างๆนะครับกดอ่านไม่ได้เนาะเดี๋ยวลองดูสำรวจรอบๆดูก่อนเผื่อมันมีไอเทมหรืออะไรแบบนี้อยู่นะครับ เผื่อได้หยิบได้ขี้เกียจวนมา แต่คิดว่าแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ด้านล่างลงไปได้ไหม ลงไปที่แม่น้ำได้นะครับแต่ลงไปแล้วมันขึ้นได้ไหมเนี่ย อันนี้ลงมาดูเฉยๆนะครับเผื่อมันมีไอเทมนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า โอเคไม่น่าจะมีอะไรนะครับ <coughs> ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับยังไม่สบายอยู่นิดนึง เนาะ ทีนี้นะครับเราก็น่าจะทำการวิ่งไปที่ประตูนะ โอเค ตรงนี้ก็มีพวกข่าวต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ มีข่าวต่างๆ บ้านมันก็เข้าไม่ได้เนาะ เราก็ค่อยเดินไปนะครับ เดี๋ยวสำรวจตรงนี้กัน ไม่มีอะไรนะครับ มันฟิกทางไหมเนี่ยก็คือเดินมาได้แค่ทางเดียวนะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่ไง อุ้ย โอ้ my god นี่เป็นบ้านใครไม่รู้นะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่เนาะ กดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ โอเคมาถูกแล้วนะครับเพราะว่ามี cutscene เนาะ ตัวเกมมันจะมี cutscene ตั้งแต่ตอนเริ่มนะผมถ้า cutscene มันข้ามได้เดี๋ยวผมจะทำการข้ามตัว cutscene นะ ก็ตัวละครหลักนะครับเขากำลังตามหาเพื่อนของเขาที่หายไปนั่นเองนะครับจากเบาะแสในจดหมายเนาะ ประมาณนั้น อุ้ย ฮะ โอเค63จำเลขไว้เฉยนะครับเผื่อว่ามันเป็นรหัสอะไร เผื่อนะเผื่อเราก็ไม่รู้หรือว่ามันมีหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่าย เปิดตู้ได้ไหม เปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวเราออกสำรวจเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเปิดไม่ได้ วิ่งได้ไหมเดี๋ยวลองสำรวจด้านนอกไอ้ด้านล่างก่อน ล็อก อันนี้มันติดมันขึ้นไม่ได้เนาะขึ้นไปข้างบนนะครับ หวังว่าคงจะไม่เจออย่างนะ เปิดเข้าไปได้แล้วนะครับ นี่มี cutscene ขึ้นมาแสดงว่าเรามาถูกนะครับ อย่าบอกว่าแบตมือถือจะหมดนะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูครับผมไม่มีอะไรออกมานะ <coughs> อันนี้ก็วันนิดหน่อยนะครับ ดูครับเราเปิดเข้าไปแล้วมับเข้าให้ครับผม มับเข้าให้ มีอะไรเกิดขึ้นเกินจินตนาการเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ติดครับติด โอเค ไม่ไหวอ่ะทีนี้นะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ6 3 2 6 3นี่ครับน่าใช่ให้กลับไปดูที่กระดาษไอ้ตรงที่อยู่ข้างล่างอะครับมันจะบอกอยู่ อ้าว มันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย แต่มันก็มาออกอีกด้านหนึ่ง คือเหมือนมันให้เราแบบ ไอ้ <coughs> นี่ทุกชั้นเลยเนาะ ไปเรื่อยๆนะตามห้องตามสเต็ป ล็อกอีกแล้ว โอ้ my god แล้วเสียงผมนี่ไปตลอดเลยนะ มันจะล็อกอะไรขนาดนั้น ล็อกบ่อยๆล็อกเกินไป โอ้โห ยังไม่มีของไม่มีกุญแจอะไรเลย เปิดไม่ได้เนาะ น่าจะได้เข้ามาที่นี่แล้วในแต่ละห้องอ่ะ ก็อย่างว่านะเกมยังทำไม่เสร็จ ในแต่ละห้องอ่ะ รูปแบบห้องค่อนข้างซ้ำกันเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เข้าไม่ได้ เอาเฮ้ย แล้วแบบนี้เราจะไปไหนต่อล่ะ เอานี่ไง อ่าฮะ อันนี้ไปได้ไหม ไม่ได้อีกละ พี่จะล็อก หมดเลยเหรอ อันนี้ล่ะ เฮ้ย คือมันเป็นไอเกมแบบนี้ก็จริงนะครับ แต่มันต้องหาตัว puzzle ที่ สามารถแก้ปริศนาได้นะ นี่เข้ามาได้ละ คือเราก็ยังไม่เจอทางจะออกไปนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็ยังอยู่แต่ในบ้านนี่แหละท่านผู้ชมครับ ก็เจอห้อง เจอประตู มีประตูสีเขียวเกิดขึ้นว่ะ แล้วก็ ตัวของ คือเปิด อุ้ยนี่กุญแจ เจอกุญแจแล้ว อันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ อุ้ย เอียงวะ เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน ออกไปก่อน อุ้ย ออกไม่ได้ โดนแล้วท่านผู้ชม เขาไม่ให้เราออกไปว่ะ ยังไงล่ะ อ่ะ พี่จะทำอะไร คุยกันได้ไหมล่ะ คุยกันได้ไหมล่ะ ออกไม่ได้ ออกได้ไหม ออกไม่ได้ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปได้ไหมล่ะ อ้าว กดถ่ายไม่เห็นถ่ายเลย ออกได้ยัง ออกไม่ได้ เขาก็ให้เราติดค้างอยู่แบบนี้ โอ้ my god ทำไงล่ะทีนี้ มันกดใช้กุญแจได้ไหม มันก็น่าจะออก แล้วผมจะทำยังไงอะ มันออกไปไม่ได้อะ อ๋อนี่ประตูเปิดละ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น เล่นกับความกลัวนิดหน่อย แล้วเราก็ไขประตูนี้หรือเปล่า หรือว่าจะไขประตูอีกอันนึง ประมาณนี้นะครับ ประตูข้างนอกอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นว่าน่าจะเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ